ค่ะกราบสวัสดีค่ะ
อ้าวหวัดดีเอา
อาจารย์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่า
สวัสดีค่ะคุณตาค่ะ
อ่า
ค่ะวันนี้ก็ได้ลงมาติดตามเรื่องเล่าวความฝันกับ
อืม
อาจารย์เข้มเนาะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นก็ว่าเพิ่นฝันอีกแล้วเนาะค่ะเพิ่นสิฝันจังได เป็นไปเป็นมาแนวใดก็ให้ อาจารย์นี่เว้าสู่เฮาฟังเนาะค่ะเนาะ
อืม
อาจารย์ฝันจังไดค่ะ
เดี๋ยว ฝันถึงเว้นหยังวะ
ค่ะ
ฝันว่าย่างไปย่างไปบ่ ไปพ้อสาง
อืม
สางว่า ก็บ่เลยว่าแนมเบิ่งว่านี่เอ้ยมีน้ำอยู่ น้ำนี่เพียงนี้ละ
ค่ะ
บาดนี้ปลามันบ่อนมันแวกแวกอยู่ในหั่น มาสิลงงุ่มบ่กันนะว่าก็เลยลงไป ลงไปไปงุ่ม งุ่มแล้วบัดมาได้อั่น ปลาเค็งสองตัว ตัวหนึงก็บ่ซ้ำนี่ละซ้ำฝ่ามือเออ
ตัวใหญ่
ตัวหนึงก็สิน้อยน้อยซ้ำนี่ละ
ค่ะได้สองตัวบ่
เออได้สองตัว
โอ้ค่ะ
เบิดในหัน มีปลาสองตัว
นี่ เบิดในในสานั่นบ่มีสองตัว
เออ เออบานก็มาใส่ถุงเสียนี่ถุงเสีย
ค่ะ
ก็เลยขึ้นมา ขึ้นมาว่านี่ ขึ้นมาเฮียนนี่ละ ย่างมาย่างมาบาด กำนันแดงคนยืนอยู่หน้าบ้าน บ่เคยฝันฮะ เห็นกำนันแดงเสียได
กำนันแดงนี่เพิ่นเสียชีวิตหรือยัง
เสียแล้ว
เสียแล้วเนาะค่ะเนาะ
เออกำนันแดงบ้านเฮานี่
ค่ะ
เพิ่นว่าพ่อเขียนพ่อเขียนมานี่เออ ว่าเอิ้นหยังล่ะว่า มาสร้างมายืนอยู่นี่คือว่า คือเราบ่ทันตายนี่นะ
อื
คือจังยังเป็นคนนี่บ่
ม
เออ
เพิ่นจะใส่เสื้อผ้ามันธรรมดาเท่านี้บ่
เออ บ้านนี้อัน มานี่สิบอกแล้วว่า
ค่ะ
บอกอีหยังล่ะว่า เจ้าอันยายหนูว่าให้เจ้าอันไปหาเพิ่นอยู่วัดว่า
โอ้
คนตัว
ไม่เออ
คนตัวคือบอกไปอีก
ในความฝันได้อะ
นั่นล่ะค่ะเพิ่น
เออ
เพิ่นบอกเนาะค่ะเนาะ
เพิ่นบอก
ค่ะ
ยายหนูว่าให้เจ้าอันไปหาเราอยู่วัดว่า หัว บอกกูไปยังวัดคือว่า ก็เลยไปวัด สิไปเบิ่ง
ค่ะ
ไปคน สิเป็นร้อยคนคนในวัด
เต็ม
เต็มในวัดบาดนี้กระจกไปกระจกมันเสียหญ้า ถากหญ้ากุนกินกุนกินอยู่แปนเอิดเติด ยังน้อยเดียวสิแล้วคิดว่า
โอ้
มา สงสัยสิบอกมาเสียหญ้าเด้อคิดว่า บาดนี้ เฒ่าอ่าก็บ่เฒ่าปานใด เพิ่นก็ย่างมาหาเนาะ
ค่ะ
แล้วลุงลุงเพิ่นว่า เสียไผห้อยอยู่หั่นเพิ่นว่า เออ
เสื้อนี่ห้อยอยู่หม่องใด
ห้อยมันสิเป็นศาล
อ๋อ
สิมีรูปพญานาครูปพระรูปอันนี้อันพุทธรูปเฮานี่ล่ะ
เป็นศาลพระภูมิบ่
เป็นศาลเออบาด ดอกไม้ธูปเทียนเขาเจ้าไปไหว้อยู่หั่นน่ะเออ
อ๋อ เต็ม
เต็มอยู่หั่น
เสื้อผ้าห้อย
เออ ก็เลยย่างไปบาด โอ้ยเสียข่อยเด้อเนี่ยว่า เออ เสียเจ้าก็เอาติล่ะเพิ่นว่า ก็เลยย่างไปก็ไปปลดเอา
ว่าเสียเจ้าของก็เลยไปกดเอา
เออปลดเอาบัดปลาสองตัวก็ยังคือเก่าได้เสีย
ยังมีผงเสือ
เออเตี้ยมันก็ตีงกูเรียกกูเรียกอยู่ห้วย
อืม
โอ้ยปลาบ่ทันตายตัวก็ได้ว่าก็เลยมาหาอันยายเพิ่นก็ไปนำกันน่ะ
ค่ะ
เฮ็ดจั่งใดล่ะปลาบ่ทันตายเลยนี่เมื่อกี้ล่ะก็เอาใส่ถุงเสียไว้ว่าไปไปเอาไปปล่อยเพิ่นว่าบาดเดี๋ยวมาปล่อยสาเจ้าของนี่ล่ะลูกโค้งเข่งขึ้นว่าลูกจึงเว้นได้
โอ้ฝัน
ฝันยังเว้น
ฝันกลางเว้นบ่จ้ะ
ฟันก็ฟันคักโพดเออ
โอ้ฝันกลางเว้น
ลูกก็โค้งเข่งขึ้นนั่งแค่เออโอ้ยโอ้ยฟันคักฟันแน่แต่บาดว่า
ฝันกลางเว้นตัวนี่เลยว่าบ่
เออว่าจะเอาปลาไปปล่อย
โอ้ค่ะ
ลูกขึ้นมาว่าจะเอาปลาไปปล่อยแล้วนี่
ค่ะลุกขึ้น
เมียเลยบาดนี้
ลุกขึ้นมาค่ะเป็นกลางเว้น
เออ
โอ
เมีย้เลยบาด
ค่ะ
บ้าว่า
แต่ว่าความฝันนี่ก็แปลกเนาะคุณตาเนาะ
เออแปลกอยู่
คุณตาเคนเพิ่นฝันฝันว่าเสือไปหอยอยู่พุ่นเทิงปลาเทิงเสืออยู่หออยู่หมองเพิ่นเส้นไหวแม่นบ่
เออหม้องเขาเจ้าไปกราบไปไหว้อะจ้ะ
เป็นศาลศาลพระภูมิเพิ่นเนาะ
เออ เออรูปพญานาคก็มีรูปพระพุทธรูปก็มีเออเขาเจ้าไปไหว้ไปอัน
ก็บ่ฮู้ว่าไผเอาไปแม่นบ่เสือนั่น
อืมบ่ฮู้ไม่ห้อยอยู่นี่ได้จั่งใดนี่วะเทิงป่า
ค่ะ
ป่าก็ยังบ่ทันหนีจากถุงถุงเสียบ้าว่า
มองศาลพระภูมิเพิ่นนั่นอยู่ในวัดหรืออยู่นำ
อยู่ในวัด
โอ้อยู่ในในวัดเนาะ
หม้อง เขาก็เสียหญ้าผู้เสียก็เสียอยู่นั่นน่ะเออบ้าว่า
ค่ะ บัดนี้ขอถามย้อนกลับไปเริ่มต้นความฝันเนาะคุณตาเนาะ
เออ
เสื้อตัวนั้นนั่นใส่ไปไสก่อนสิไปวัด
ฮะ
เสื้อตัวที่ใส่เอาปลาใส่ถุงเสื้อ
บ่ได้เอาไปวัดเดะบ่ได้อั่นบ่ได้ไปนำเพิ่นมื้อนั้นมันสวยหยังวะ
คือความหมายเนาะคุณตาฝันนี่ฝันว่าคุณตาไปไสจั่งได้เอาปลาใส่ถุงเสื้อ
เออ ได้มาแต่อั่นสางเดี๋ยวนี้
ค่ะ
อา
ได้ไปได้มาแต่ศาลแล้วย่างขึ้นมา
เออใส่เอาใส่อั่นถุงเสียว่า
ค่ะ แล้วมาพ้อผีกำนัน
เออ
ในความฝันนั้นความรู้สึก รู้สึกบ่ว่าเพิ่นเสียแล้ว
หือว่าเพิ่นยังคือเก่าหั้นนะ
อ๋อ ว่าเพิ่นเป็นคนเนาะค่ะเนาะเพิ่นมาบอกว่ามีคนบอกให้ไปหา
เออ เออ
คุณตาได้ใส่เสื้อตัวนั้นไปนำบ่
บ่แต่มันใส่เสื้อตัวใดไปตอนไปน่ะ
จำบ่ได้
แต่ว่า
แต่ว่าแต่ว่าเสื้อตัวมีปลาน่ะห้อยอยู่หั้น
ผัดไปห้อยอยู่ศาลพระภูมิ
เออ
ค่ะ
จักไปได้จังไดก็บ่จัก
จัก
จักถอดออกยามใดก็บ่รู้
เออเออเขามาถามว่าเสื้อไผห้อยหั้นเพิ่นว่า
ผู้ถามนั่นเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคะ
เออ ผู้ชาย
เฒ่าหรือหนุ่ม
แล้วก็กลางคนนี่ล่ะ
รู้จักเพิ่นบ่คะ
ฮะ
รู้จักเพิ่นบ่เป็นคนรู้จักบ่
บ่ อือบ่รู้
บ่รู้
แนวคนส่วนหลายเต็มวัดเนาะ
บ้านนี้ถามเรื่องคนส่วนหลายรู้จักหน้าตาบ่
เออ เออบ่รู้เดะจักไผต่อไผแหล้ว
แต่ว่าบ่แม่นคนบ้านเฮาแม่นบ่
เออบ่แม่นคนบ้านเรา
บ่แม่นคนบ้านเจ้าของนี่ก็คือสิเป็น
จื่อบ่ได้
เป็นผีก็ได้แม่นบ่คุณตา
เออ มันได้เสียหญ้าเต็มวัดอยู่
คิด คิดว่าแม่นผีบ่
ค่ะ
ผู้ผู้คุณตาฝันนะ
มันก็สิ ความฝันนี่เป็นคนแล้วล่ะ
เป็นคนอยู่แต่ว่าลักษณะนั้นมมันบ่มีหน้าตาบ้านเฮา
อา
บ้านนี้จักบ้านใด
เออคืออั่นหมู่เขาอยู่หั้นบ่เสียเนาะ
ค่ะ
อืมค่ะ
ในความฝันน่ะว่า
คือ
เพิ่นเพิ่นได้
คิดว่าหมู่เขาที่ผู้ที่ตายไปแล้วอยู่นำวัดบ่
เออ
จังซี่บ่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เออ
เพราะว่าบ่ฮู้บ่ฮู้หน้าฮู้ตาบ่คุ้นไผเลยเนาะ
บ่รู้ไผเออ เออ
ก็สิมีเด็กน้อยนำบ่คุณตามีผู้หญิงผู้ชายเด้บ่
มีผู้หญิงผู้ชายนี่ล่ะ
ปนกัน
เออปนกันบ่นึงพึ่งพืดอยู่
ค่ะ
เสื้อผ้าหน้าแพรที่เพิ่นใส่นี่ลักษณะ
เออว่าก็มันเสียไผเสียมัน
คือคนปกติเรานี่แม่นบ่คะ
บ้านนี้ ลักษณะ
เออ
การนุ่งเสื้อนุ่งหยังของเขาเจ้านั่นก็คือคนเฮา
ก็ธรรมดาเรานี่ล่ะ
แต่ว่าหันบ่จักหน้า
เออ ก็บ่ได้ถามกับเขา
เขาถามบ่
มีแต่เขามาถามว่าเสียไผหอยหันว่าซั่นลุงเพิ่นว่า
อืม
หอยไสล่ะวะอื้อหอยหัน ไปเบิ่งติล่ะเพิ่นว่า ไปเบิ่งแล้วปลานี่ลุกลิกลุกลิกเก้ทงอะ เสียตัวอันอันอันเอาปลาใส่ก็แต่อยู่นี่แหล้วล่ะบ่ซักอะ
ค่ะบัดนี้มาเข้าเรื่องตัวเลขเนาะคุณตาเนาะถ้าให้คุณตาตีตัวเลขจากความฝันนี่คุณตาสิตีตัวใด
อา โย่คันตีเนาะ อ่าผู้เฒ่าเจ้าของก็เป็นเก้า เออ
ค่ะ
มาในปลาก็เป็นแปด มาในสองตัวก็เป็นสอง เก้าแปดสอง
เก้าแปดสอง
เออ
ค่ะ
ม่วนในวัดในว่าบ่ต้องไปเกี่ยวดอก
ค่ะ
ค่ะ
เออบ่ต้องไปตีเอาดอก
เอาเลขหางเดียวเน้นๆเลยเนาะ
เออ
อืมค่ะ
เก้าแปดสอง
ว่า
เออ
แปดนี่คือปลา
อ่า
ปลากับปลาสองตัว
เออ สองเพิ่นก็บอกว่าสองให้เห็นได้เด้ ปลาสองตัว
ค่ะ
แต่ว่าทางสิเอานำอยู่บ่ทาง
หรือคุณตาอยากกันบ่สงสัยอั่นน้ำสางพร้อมแม่นบ่
เออ เออเพราะว่าปลาเอาออกเอาจากน้ำสาง
ค่ะ
สร้างก็สิน้ำ
สร้างสร้างนี่คุณตาสิแปลเป็นตัวตัวใด
น้ำหยัง
จังว่าที่ละสางมันเป็นสี่บ่
ค่ะ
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 เออ
สี่เนาะค่ะเนาะ
เก้าแปดสี่บ่
เก้าแปดสี่เก้าแปดสองเนาะ
เออเออ
ค่ะ
เพราะว่าปลาสองตัวเนาะ
เออ
ค่ะ
คือกันกันสิกันไว้ว่าเนาะ
ค่ะ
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 คุณตามักบ่กันนี่
เกี่ยวกันอันนี้ว่าเก้าแปดสองหล่นแล้ว เออ
ค่ะ
ตัวเน้นเนาะคุณตาเนาะ
โซโซนินบ่เก้าแปดสอง
เออ
เก้าแปดสองเก้า
ค่ะ
บัดนี้
แปดสี่
เออ
ของคุณตา
ถ้าคันกันไว้ก็เอาสางใส่นำ
คุณตานี่ ค่ะ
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 เออ
ปกติคุณตาฝันกลางวันบ่
ฝันในเว้นเลยว่ะ
เคยฝันบ่เคยฝันกลางวันบ่คะ
เออเคยฝันอะไรคืนนึงว่า
บ่เคยฝันกลางเว้นเนาะ
อ๋อ
เออมื้อนั้นจังได๋จะอยากนอนหยังวะ
ฝันเป็นเรื่องเป็นราวเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
อยากนอนผิดปกติ
เอออยากนอนเสิบเสิบอยู่คือจังเฮาหิวอยู่หิวนอนเออกรอกกระเดียนี่นะ
ค่ะ
อ้าบ่ได้ดอกแนวนี้นอนได้ไหมวะ
บัดนี้
เออ
ผีกำนันที่เพิ่นมาบอกว่ามีคนเอิ้นน่ะเพิ่นมาหาอยู่ไส
โอ้ยืนอยู่หน้าบ้านนี่ยังวะ
มาหอดหน้าบ้าน
เฮาหน้าบ้านนี่ยืนเพ้อเบ้ออยู่หน้าบ้าน
บ้านเลขที่คุณตานี่บ้านเลขที่เท่าใดคะ
บ้านเลขที่ก็หนึ่งสองสี่นี่แหล้ว
อ๋อ
เออ
เพิ่น
มายืนอยู่หน้าบ้าน
เพิ่นมายืนอยู่หน้าบ้าน
เออ เพิ่นควบพร้อมเลยเดี๋ยวนี้
เอิ้น
มานี่มานี่ไปเฮียนเพิ่นว่า
อืม
อิหยังล่ะวะยายหนูว่าให้เจ้าไปหาอยู่วัดว่า
ค่ะ
อืม
ไปหาเลยคือว่าเขาสิบอกเจ้าเสียกับปลานี่นะ
ค่ะ
ค่ะ
หมายความนี่
ความฝันนี่ก็
แต่ว่า
เออเออ
สำคัญเนาะ
ลึกสิเกี่ยวกับโตคุณตาเขียนนำบ่จังได้เกี่ยวกับส่งเสืออยู่วัดอยู่
อืม แม่น
นั่นละเขาจะให้
นี่สิ
เอาอายุ
บ้านนี้อายุคุณตาจะ
มันนำติ
ได้จักปี
เขาจะให้นำไปเอาปลาอันยุเทียเนี่ย
ค่ะ อายุคุณตาเท่าไหร่
เดี๋ยวมันก็หกสิบกว่านี่แหล้ว
หกสิบเท่าไหร่เนาะ
หกสิบวันเกิดทุนหนึ่งอะไรบางทีล่ะ
ศูนย์หนึ่ง
เออ
อะไรเบิ่ง
เกิดศูนย์หนึ่งเนาะค่ะเนาะก็ให้ท่านผู้ชม
มันจะออกอยู่บ่อายุ
กับเพื่อไว้ค่ะ
คุณตาก็
ฮะ
กันเนาะค่ะ
เพื่อไว้สองห้าศูนย์หนึ่งบ่ค่ะคุณตาหรือสองสี่
อันอันอายุบ่
พศเกิด
พศ
ทุนหนึ่ง
สอง
สองห้าศูนย์หนึ่ง
เออ
สองห้าศูนย์หนึ่ง
ค่ะ
ได้เบิ่งเออปี
ปีนี้ก็สองพันยี่สิบสี่เนาะ
เรื่องเล่าวความฝัน
ฮะ สองพันเท่าไรอันปีนี้
ปีนี้ก็สองห้าหกเจ็ด
ก็ฝันดีอยู่เลยเนาะคุณตาเนาะลงน้ำตาลลงไปน้ำตาลก็ไปจับปลาได้สองตัว
เออ
หกสิบหกปีแล้วค่ะ
ขึ้นมา
ฮะ
หกสิบหก
หกสิบหกปี
จังว่าติล่ะ
ค่ะ
คือคือคือสิออกไปหั่นบ่
กับ
กันไว้ติล่ะ
เพื่อไว้กัน
ก็กันไว้เนาะ
กันไหว
ไว้เนาะ
เออเออ
เนาะคุณตาเนาะ
ค่ะเนาะเพราะว่ามันเกี่ยวกับ
เออ
เพราะว่าเกี่ยวกับคุณตาว่าเสื้อผ้าไปอยู่วัดก็
เสื้อผ้า
แม่น
ก็มีผู้มาเอิ่นไปเอาเนาะก็มีปลาอยู่กับเสือตรง
ค่ะ
เออ
เกี่ยวกับตัวคุณตานำ
ไปหอยอยู่หั่น
สงสัยเพิ่นสิเอิ้นไปเอาเสือน่ะเนาะ
ค่ะ
กดเสียลงมาป้ามันดีนี่ได้ถุงเสียเอือกเอือกอยู่
อืมยังบ่ทันตายเนาะ
เออ
ก็ฮู้ว่าของเจ้าของคักแม่นบ่
อืม
เออก็เสียเจ้าของปลาสองตัวก็ไปแจ้งคือเก่า
บัด ค่ะ
โอ้ยเอ๊ะเดี๋ยวเอามาหอยก็บ่ว่าแล้วก็ปลดเอามาก็มานุ่งใส่เจ้าของบาดนี่มาเอิ้นยายอยู่เฮียนบางทีเราพอได้ปลามายังบ่ทันตายว่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เอาสิจกมาให้เราเพิ่น
ค่ะ
แล้วเอาไปปล่อยไปปล่อยเพิ่นว่า
เรื่อง เรื่องราวความฝันของคุณตามีหยังเพิ่มเติมบ่ค่ะ
ก็มีเท่านี้ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
กาขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขให้
แต่ว่าฝันยาวเติบอยู่เนาะ
ท่านผู้ชมทาง
ค่ะ
อืม
บ้านเฮารับชมรับฟังเนาะค่ะขอบคุณค่ะคุณตาค่
เออ อ้าว
ขอบคุณค่
ะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่
ะ
ะ
ะขอบคุณค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งตัวเลขของคุณตาเคนเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเก้าแปดสอง เก้าแปดสี่ค่ะพศเกิดนี่สองห้าศูนย์หนึ่งค่ะอายุหกสิบหกปีค่ะบ้านเลขที่หนึ่งสองสี่ค่ะประจำงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะเอาไปเป็นแนวทางค่ะในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สิลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะแต่ก่อนสิไปก็อย่าลืมค่ะท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะเพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขและก็แนวทางความฝันดีๆค่ะคันมีตัวเลขแนวทางความฝันเด็ดๆอยู่ไสแอดก็สิไปติดตามมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านคือเก่าค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปเพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ